ยายเล็กนะเพื่อนๆ เนี่ยร้านผ้ายายเล็กนะวันนี้ยายเล็กมาดูร้านผ้า แต่ปรากฏว่าเจออะไร เพื่อนๆ มาช่วยดูหน่อยค่ะ กลัวค่ะกลัวนะอยู่หลังร้านยายเล็กนี่เองนะเดี๋ยวยายเล็กจะพาไปดู ไปช่วยดูให้หน่อยนะคะเพื่อนๆนะเนี่ยค่ะหลังร้านยายเล็กเพื่อนๆนะยายเล็กมันไม่ได้เดินมาทางนี้นานแล้วนะเพราะว่าไม่ได้เปิดร้าน ช่วงนี้ปิดร้านนานค่ะ ปิดมานานแล้วนะบังเอิญวันนี้เดินมาหลังร้านนะคะ ก็เดินมาพบนี่เลยค่ะเพื่อนๆมาดู มาช่วยดูหน่อย นี่ค่ะ เห็ดค่ะ พบเห็ด เห็ดหน้าตาประหลาดประหลาดนี่ค่ะนะ ถามคนแถวบ้านเขาเรียกว่าเห็ดซี้นนะเห็ดซี้นเป็นภาษาอีสานเนาะไม่ทราบว่าภาคกลางเขาเรียกว่าเห็ดอะไรเพื่อนๆนะแต่อีสานเรียกว่าเห็ดซี้นนะเคยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ใช่เห็ดซี้นไหมช่วยบอกหน่อยนะกินได้ไหมคะ เห็ดตัวเนี้ย ไม่ทราบว่ากินได้หรือเปล่านะเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ นี่เพื่อนๆมาดูหน้าตาเขาให้ชัดๆเลย จะเป็นแบบนี้ ดูสวยนะคะ แต่ว่าก็น่ากลัวนะ อันนี้ด้านหลังดอกของเขานะนี่เพื่อนๆมาดูข้างใต้ดอกบ้าง ดูสวยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีขาวๆ เห็นไหมคะ เป็นเห็ดพิษหรือเปล่านะคะ ข้างใต้ดอกจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ากินได้ไหม หรือว่าเป็นเห็ดพิษนะ ถ้าเพื่อนๆทราบช่วยบอกยายเล็กด้วยนะคะ เนี่ยดูสวยนะคะเพื่อนๆนะเขียนเม้นมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะยายเล็กจะรอค่ะ บอกทีว่าเห็ดอะไรกินได้ไหมเป็นพิษไหมยายเล็กจะรอคำตอบนะคะสวัสดีค่ะ